The Moon ค่ะนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาจริงๆเป็นไพ่ที่เสียนะแต่หมอเยาก็อยากจะทายค่ะนะไพ่ใบนี้ขึ้นมาค่ะ The Moon นะถ้าเป็นเปรียบเป็นเรื่องการเงินการเงินก็ค่อนข้างมีปัญหาเฉพาะหน้าก็มีโอกาสช็อตได้ในเรื่องการเงินการทอง นะเรื่องการเงินถ้าลงทุนนะไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็ถูกโกงถูกอะไรได้ค่ะนะคะมีโอกาสโดนโกงโดนหลอกโดนลวงโดนแทงข้างหลังได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาถ้าคิดลงทุนถ้าลงทุนลงทุนก็ลงทุนไม่ต้องเปิดเผยลงทุนแบบลับๆได้ค่ะนะคะแล้วก็เสียเงินแบบลับๆได้เงินแบบลับๆได้ค่ะข้อดีของเขานะจริงๆไพ่ใบนี้ขึ้นมา ไม่ต้องเปิดเผยหน้าฉากหลังฉากก็จะเป็นการดีค่ะไพ่ใบนี้ขึ้นมานะถ้าเป็นเรื่องของความรักไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็เป็นไพ่รักสามเศร้าค่ะรักคนมีเจ้าของหรือรู้อยู่แล้วว่าเขามีเจ้าของนะก็เต็มใจให้เขาหลอกไพ่ใบนี้ขึ้นมานะไปแอบรักคนคนของเขารักแล้วก็ต้องยอมเขานะแล้วก็เป็นฝ่ายเสียเปรียบนะคะเสียเปรียบทุกอย่างเลยไพ่ใบนี้ขึ้นมานะรู้นะคะรู้ทั้งรู้แต่ก็ยอมให้เขาหลอกลวงถ้าเป็นเรื่องของความรักนะไพ่ใบนี้ขึ้นมาถ้าเขาบอกว่าเขาโสดหยิบไพ่ใบนี้ขึ้นมาไม่โสดค่ะเป็นผู้ชายมีเจ้าของเขาไม่มีเราคนเดียวนะก็เลยต้องให้ทำใจสักนิดนึงค่ะนะไพ่ใบนี้ขึ้นมาแต่ถ้าเป็นเรื่องงานค่ะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเรื่องงานมีปัญหาได้ค่ะนะคะต้องอดทนอดกลั้นต้องระมัดระวังอารมณ์ของเราดีๆแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาข้อดีของเขาก็คือว่ามาไวเคลมไวจบไวค่ะนะคะพระจันทร์นะมาไวเคลมไวค่ะนะคะนะจริงๆไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็เปรียบเป็นไพ่ราศีมีนค่ะนะคะทำอะไรบางทีความคิดความอ่านของเราก็อาจจะไม่ใช่อารมณ์เดียวค่ะนะคะบางทีก็เป็นคนร่างเดียวเป็นสองอารมณ์ได้ค่ะนะคะความคิดฟุ้งซ่านนิดนึงนะนะคะนะถ้าสุขภาพก็จะเกี่ยวกับระมัดระวังเป็นซึมเศร้าได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเพราะเราเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากเพราะทุกเรื่องที่กระทบเข้ามามันไม่ได้ดั่งใจก็เลยต้องให้ทำใจค่ะได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมามีเกณฑ์ยกย้ายมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเรื่องงานได้ถ้าเราไม่อดทนแต่ถ้าเราอดทนนะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะนะคะถ้าเป็นเรื่องการงานเป็นเรื่องการเงินดีถ้าเป็นเรื่องเงินแล้วก็งานให้อดทนแต่ถ้าเป็นเรื่องความรักถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องทนค่ะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเพราะว่ายังไงยังไงเขาก็ไม่เลือกเราเราก็เป็นตัวแค่ตัวสำรองเขาไพ่ใบนี้ขึ้นมาถ้าเป็นเรื่องของความรักอยากให้ทำใจแล้วก็ถอยออกมาจะเป็นการดีไพ่ใบนี้ค่ะ นะ ไม่ถึงกับว่าเสียหายนะนะคะ ถ้าเรารู้แล้วนะคะ แต่เราก็ยังทำอยู่มันก็ทำให้เราเจ็บ แต่ถ้าเรารู้แล้วก็คือเข้มแข็งนะทุกเรื่องไพ่ใบนี้ขึ้นมาค่ะ ไม่มีความจริงจังนะคะ เป็นภาพมายาเป็นความหลอกลวงนะคะ ถูกหลอกถูกลวงเสียมากกว่าค่ะ ไม่มีความจริงใจไม่ว่าจะใครก็ช่างไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็ขอให้ตั้งสติ มีสตินะคะ และทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ค่ะ เพราะว่ามาไวไปไวค่ะไพ่ใบนี้ขึ้นมา The Moon ค่ะ